สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาไหว้ พระเนาะไหว้พระกัน คลิปนี้ก็ยังอยู่วัดอโศอยู่ วัดอโศการาม ไปไหว้อัน อิหยังล่ะ ไหว้เจดีย์เนาะ พระทุ พระธุ ตัง คะเจดีย์ <coughs>
เพราะคุณใส่ถุงเท้า หนูก็ร้อนใช่ไหมอ่ะ
โอ้ย ร้อนร้อน บรรยากาศ พื้นตากแดดเนาะ ร้อนต้องรีบเดิน โอ้ย เออ โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะ <coughs> โอ้ย ร้อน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  โอ้ย ลวก นี่ก็ เข้ามาข้างในแล้วพี่น้อง ก็ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เทวดาเจ้าที่เนาะ ขออนุญาตถ่ายทำคลิป หลวงพ่อ <coughs> ก็สิมีพวก เครื่อง ปั้นดินเผา สวย สวยงาม <coughs> อันนี้ก็สิเป็น พัดลมเนาะ พัดลมสำหรับ คนที่เพิ่นมานั่งสมาธิเนาะ <coughs> ก็จะมี พระเกจิ ดังๆหลายๆรูปเนาะ ฮ้อน พระเกจิดังๆหลายรูป
เมื่อปัญญาเราได้พินิจพิจารณาเช่นเดียวกับเราพิจารณาใน เรื่องร่างกาย จนเกิดความชำนิชำนาญ
มัน
แม้ที่จะเพิ่มหรืออะไรก็
ก็ เว้าดังบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่ในสถานที่วัดเนาะ
สนใจดับไปแล้วก็ตามก็ทราบทั้งเรื่องความเกิดขึ้นดับไป
เพิ่นก็เปิด
แห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ธรรมะไปนำ <coughs>
แต่ละอย่างละอย่าง ทราบทั้งความที่ตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นจากอะไร และดับไปแล้วไปอยู่ที่ไหน จะตั้งขึ้นก็ตามไม่ตั้งขึ้นก็ตาม
คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อครับพ่อพี่พ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะครับขอบคุณทุกๆการรับชมเนาะครับ
จะตั้งอยู่ก็ตามไม่ตั้งอยู่ก็ตาม ก็เป็นเหตุที่จะให้ทราบชัดถึงเรื่องสมุฏฐานที่เกิด ของอาการทั้งสี่ทั้งห้า
แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะครับสวัสดีครับ
ว่าเกิดขึ้นจาก